ศูนย์การศึกษาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์การศึกษาเขาหินซ้อนค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายก้องวิทย์ อุตกะ สอง นางสาวสุดารัตน์ อเนกนันท์ สาม นางสาวพัชรี ประการแก้ว สี่ นางสาววิไลพร นุชิต ห้า นางสาวชมพูนุช สุทธิอาจค่ะ ประวัติความเป็นมาของศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก่อตั้งขึ้นโดยสืบเนื่องมาจากคณะราษฎร หมู่สอง ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา น้อมเกล้าถวายที่ดิน สองร้อยหกสิบสี่ ไร่ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ ต่อมานะคะ ได้มีราษฎรถวายที่ดินเพิ่มเติมอีก สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ ผนวกกับพื้นที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน ซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อน ประมาณ หกร้อยห้าสิบห้า ไร่ รวมเป็นพื้นที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ไร่ ดำเนินงานสนองพระราชดำริในด้านการศึกษาทดลองวิจัยและพัฒนาที่ดินเสื่อมโทรมให้กลับมาใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตร โดยดำเนินการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ป่าไม้ บริเวณพื้นที่ศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อน หมู่บ้านรอบศูนย์ วางแผนปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ที่เกษตรกรและผู้สนใจสามารถมาชมศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมและนำไปปฏิบัติได้
วางแผนปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ที่
เพื่อพัฒนาอาชีพและพื้นที่ทำมาหากินของตนให้เพิ่มผลผลิต มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พร้อมทั้งส่งเสริมศิลปาชีพ หัตถกรรมพื้นบ้านที่เป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้จากอาชีพหลักอีกทางหนึ่งค่ะ วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระราชดำริ ให้ทำการฟื้นฟูสภาพของดิน เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน โดยใช้วิชาการในหลาย ๆ ด้าน ประกอบกันเป็นการดำเนินการแก้ไขในลักษณะผสมผสานของหลาย ๆ หน่วยงานแบบบูรณาการค่ะ โดยดำเนินการพัฒนาด้านต่างๆ เช่น การพัฒนาปรับปรุงดิน โดยใช้ปุ๋ยพืชสด และการปลูกพืชตระกูลถั่ว เป็นพืชแซม การป้องกันศัตรูพืชโดยวิธีธรรมชาติ การศึกษาความเหมาะสมของการใช้ประโยชน์ที่ดิน และการปลูกผลไม้ค่ะ ในการดำเนินงานภายในศูนย์นะคะ ในการดำเนินงานการศึกษาภายในศูนย์แห่งนี้ มีลักษณะการดำเนินงานแบบผสมผสาน มีหน่วยงานต่างๆ ร่วมกันดำเนินงานในพื้นที่ ได้แก่ กรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริม กรมส่งเสริมการสหกรณ์ กรมส่งเสริมการเกษตร กรมป่าไม้ กรมประมง กรมปศุสัตว์ และกรมชลประทานนะคะ และมีหน่วยงานนอกศูนย์ตลอดจนภาคเอกชน สนับสนุนการดำเนินการอีกมากมาย โดยมีกรมพัฒนาที่ดิน เป็นหน่วยงานหลักประสานการดำเนินการ และบริหารงานโดยคณะกรรมการต่างๆค่ะ พื้นที่ดำเนินงานนะคะ หนึ่ง พื้นที่ศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ สอง โครงการสวนพระองค์เขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม สาม หมู่บ้านรอบศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน พื้นที่ลุ่มน้ำโจน จำนวน สิบห้า หมู่บ้าน สี่ พื้นที่ราษฎรน้อมเกล้าถวาย บริเวณตำบลหนองซอง และตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม มีเนื้อที่ สามสิบสาม ไร่ ห้า โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณเขาชะโงก จังหวัดนครนายก มีเนื้อที่ประมาณ สองพันสามร้อย ไร่ มาดูวิดีโอเพื่อความเข้าใจค่ะ
เขาหินซ้อน มาจากคำที่ถูกกล่าวขานตามลักษณะของภูมิประเทศที่เป็นเนินเขา มีหินขนาดน้อยใหญ่ทับซ้อนกันอยู่ทั่วไป ซึ่งสมัยหนึ่งบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ เคยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้และพืชพันธุ์นานาชนิด แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ผู้คนใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างไม่ระมัดระวัง เพียงไม่นานผืนแผ่นดินแห่งนี้ก็กลับกลายเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมคล้ายดั่งทะเลทราย ที่แม้แต่พืชทนแล้งก็ยังไม่อาจยืนต้นอยู่ได้ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นับเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการพัฒนา เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริให้ทำการศึกษาหาแนวทางเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติที่เสื่อมโทรมบนพื้นที่แห่งนี้ ให้กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์ขึ้นอีกครั้ง นับจากนั้นเองศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงถือกำเนิดขึ้นบนพื้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ไร่ และนี่คือปฐมบทแห่งศูนย์ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นับเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จของการพัฒนาด้านการปรับปรุงบำรุงดินที่ได้ผลและมีประสิทธิภาพยิ่ง ด้วยมรรควิธีในการนำวิถีทางแห่งธรรมชาติมาใช้พลิกฟื้นผืนแผ่นดินโดยการใช้ปุ๋ยพืชสดปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกรวมไปถึงการปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ควบคู่ไปกับการพัฒนาแหล่งน้ำโดยจัดให้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำจากลำน้ำโจรเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้เนื่องด้วยสภาพพื้นที่มีความลาดเทสูง เมื่อถึงยามฤดูน้ำหลากน้ำก็จะไหลทิ้งไปอย่างเปล่าประโยชน์อ่างเก็บน้ำที่สร้างขึ้นนั้นมีจำนวนเก้าแห่งด้วยกันปริมาณกักเก็บน้ำรวม ห้าจุดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรรวมทั้งได้สร้างคลองส่งน้ำฝายทดน้ำและขุดสระน้ำประจำไร่นาให้แก่พื้นที่เกษตรกรอีกกว่า หนึ่งพัน แห่ง เมื่อพื้นที่อุดมสมบูรณ์แล้วศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้จัดทำแปลงสาธิตการเกษตรในรูปแบบต่างๆ อาทิในพื้นที่ลุ่มก็ทำการเพาะปลูกพืชที่ต้องการน้ำมากเช่นนาข้าวพืชผักต่างๆรวมไปถึงการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ ส่วนเหนือพื้นที่ลุ่มขึ้นไปก็ส่งเสริมการปลูกไม้ผลและถ่ายทอดเทคโนโลยีแผนใหม่สู่เกษตรกรเพื่อให้ได้ผลผลิตที่คุ้มค่า สำหรับในพื้นที่ตอนบนเหนือสุดได้ปลูกป่าใหม่ประเภทไม้ใช้สอยโตเร็วรวมถึงจัดสร้างสวนรุกขชาติที่เป็นการอนุรักษ์พันไม้ในท้องถิ่น จัดสร้างสวนพฤกษศาสตร์และพืชสมุนไพรที่รวบรวมพืชสมุนไพรไว้ไม่ต่ำกว่า แปดร้อย ชนิด อีกทั้งยังมีห้องอบสมุนไพรไว้คอยให้บริการรวมถึงสามารถจับจ่ายซื้อหาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรที่ผลิตขึ้นภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนแห่งนี้ได้อย่างครบวงจร ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีกิจกรรมและงานบริการอีกหลากหลายเพื่อพัฒนาอาชีพของเกษตรกรในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นงานประมงงานด้านปศุสัตว์และการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆซึ่งล้วนแต่เป็นเทคโนโลยีที่เข้าใจง่ายและราษฎรสามารถนำไปปรับใช้ได้เอง
ท่านก็มา ขุดบ่อให้ เอาปลามาให้นะครับ แล้วก็มาสาธิตการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำชีวภาพ หลายอย่างนะที่เกษตรกร รู้สึกว่าดีใจมากๆ
จากการศึกษาทดลองผ่านวันเวลาจนก่อเกิดความสำเร็จ วันนี้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถือเป็นต้นแบบแห่งการพลิกผืนแผ่นดินครั้งใหญ่ ที่นำมาสู่ความสำเร็จอันอุดมสมบูรณ์ที่พร้อมเปิดประตูต้อนรับผู้ที่สนใจให้ได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจชมภูมิทัศน์ที่สวยงามซึ่งนับว่าณที่แห่งนี้คือปฐมบทแห่งความสำเร็จของศูนย์ศึกษาการพัฒนามรรควิถีที่ช่วยเหลือราษฎรให้บรรลุผลในการพึ่งพาตนเองอย่างสมบูรณ์ เขาหินซ้อน มาจากคำที่ถูกกล่าวขานตามลักษณะของภูมิประเทศที่เป็นเนินเขา มีหินขนาดน้อยใหญ่ทับซ้อนกันอยู่ทั่วไป ซึ่งสมัยหนึ่งบนผืนแผ่นดินแห่งนี้เคยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้และพืชพันธุ์นานาชนิด แต่เมื่อการเวลาผ่านไปผู้คนใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างไม่ระมัดระวังเพียงไม่นานผืนแผ่นดินแห่งนี้ก็กลับกลายเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมคล้ายดั่งทะเลทรายที่แม้แต่พืชทนแล้งก็ยังไม่อาจยืนต้นอยู่ได้ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นับเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการพัฒนาเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริให้ทำการศึกษาหาแนวทางเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติที่เสื่อมโทรมบนพื้นที่แห่งนี้ ให้กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์ขึ้นอีกครั้ง นับจากนั้นเองศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงถือกำเนิดขึ้นบนพื้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ไร่ และนี่คือปฐมบทแห่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาแห่งแรกของประเทศไทย
Oh, his eyes, his eyes make the stars look like they're not shining. His hair, his hair falls perfectly without him trying. He's so wonderful, and I tell him every day. Yeah, I know, I know.